ผู้สูงอายุต้องกิน ห้า เมนูนี้ทุกเช้า เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าการล้มแค่เพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนวัยเกษียณไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับ ห้า สุดยอดอาหารเช้า ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์น่าเศร้านั้นเกิดขึ้นครับ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือความจริงที่น่ากลัวเลยทีเดียว การล้มในวัยที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็บตัวนะครับ แต่มันสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริง เรามาลองดูเรื่องราวของคุณลุงสมชายเป็นตัวอย่างกันนะครับ ครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นคนที่แข็งแรงเดินเหินคล่องแคล่วมาก แต่ด้วยความที่อาจจะละเลยมื้อเช้าไปบ้างทำให้กล้ามเนื้อขาค่อยๆฝ่อลงอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ล้มลงจนกระดูกสะโพกหัก และนั่นแหละครับที่เปลี่ยนชีวิตท่านไปเลย จากคนที่เคยทำอะไรเองได้ ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับ ไอ้เจ้าตัวการร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเสี่ยงนี้เนี่ยครับเขามีชื่อเรียกทางการแพทย์ว่าซาโคเพเนีย หรือภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย พูดง่ายๆก็คือการที่กล้ามเนื้อของเรามันค่อยๆ หายไป ค่อยๆ อ่อนแรงลงตามวัย ซึ่งเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมาก และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราล้มง่ายขึ้นครับ นี่คำถามก็คือ แล้วมื้อเช้าเนี่ยนะ จะมาช่วยเรื่องกล้ามเนื้อขาได้ยังไง ฟังดูอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย เรามาหาคำตอบกันครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภัยเงียบของการล้ม ไปดูกันว่ากุญแจสำคัญมันซ่อนอยู่ในมื้อเช้าได้ยังไง แล้วก็จะมาเจาะลึก ห้า อาหารเด็ดที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขา พร้อมกับเคล็ดลับข้อควรระวังต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปที่จะทำให้เราเลือกสร้างความแข็งแรงได้ในทุกๆ เช้าเลยครับ เอาละครับ มาถึงหัวใจของเรื่องกันเลย กุญแจสำคัญมันอยู่ที่ช่วงเวลาทองหลังตื่นนอนนี่เองครับ นั่นก็คือช่วงเวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีแรก ช่วงเวลานี้แหละครับสำคัญต่อสุขภาพกล้ามเนื้อของเราแบบสุดๆ ไปเลย แค่อาหารคำแรกที่เราทานในช่วงเวลานี้ มันสามารถไปกระตุ้นการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สลายไปตอนเรานอนหลับได้เลยนะครับ แถมมันช่วยให้เลือดไหลเวียนไปที่ขาได้ดีขึ้น ลดอาการตะคริวตอนกลางคืนได้อีกด้วย และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ มีงานวิจัยบอกว่าการใส่ใจมื้อเช้าเนี่ยสามารถชะลอความเสื่อมของกล้ามเนื้อได้นานถึง สิบ ปีเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ มาเริ่มกันที่อาหารอย่างแรกเลยครับ เป็นของที่หาทานง่ายมากๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือไข่ไก่ทั้งฟองนี่เองครับ สิ่งที่ทำให้ไข่พิเศษสุดๆ เลยก็คือ มันเป็นโปรตีนสมบูรณ์ครับ หมายความว่ามันมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ครบถ้วนทั้ง เก้า ชนิดเลย โดยเฉพาะตัวเด็ดที่ชื่อว่าลิวซีนครับ ตัวนี้แหละที่เป็นเหมือนสวิตช์เป็นเหมือนประกายไฟที่จุดให้เครื่องยนต์สร้างกล้ามเนื้อของเราเริ่มทำงานนั่นเองครับ เรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนเลยนะครับ อย่างงานวิจัยชิ้นนี้ เขาให้ผู้สูงวัยกลุ่มหนึ่งกินไข่สองฟองทุกเช้า ติดต่อกัน แปด สัปดาห์ ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ พวกเขาทุกคนเดินได้เร็วขึ้น กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย การลุกจากเก้าอี้ การขึ้นบันได กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็อย่าเพิ่งกลัวไข่แดงนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าไม่ดี แต่รู้ไหมครับว่าไข่แดงเนี่ยแหละคือขุมทรัพย์ของจริงเลย มีทั้งวิตามินดีที่ช่วยเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อ วิตามิน บี สิบสอง ที่ดูแลระบบประสาท มีโคลีนที่ทำให้สมองสั่งงานกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น แถมยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดอาการขาชาหรือตะคริวได้ด้วยครับ มาต่อกันที่คู่หูสุดยอดคู่ที่ สอง ครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลในเลือด หรือรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆ ต้องฟังทางนี้เลยครับ นั่นก็คือข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียนั่นเอง ในข้าวโอ๊ตเนี่ยครับมันมีตัวเอกที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนลองนึกภาพตามนะครับ พอเรากินเข้าไป มันจะกลายเป็นเหมือนเจลในท้องเราทำหน้าที่ชะลอการย่อยทำให้ร่างกายค่อยๆ ดูดซึมน้ำตาล ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะคงที่ไม่ใช่แบบพุ่งปรี๊ดแล้วก็ตกวูบเหมือนเวลาเรากินขนมปังขาว แถมยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะอัปเกรดมื้อเช้าของเราให้มันโปรขึ้นไปอีก แค่เติมเมล็ดเชียเข้าไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่านั้นแหละครับ เหมือนกดปุ่ม boost พลังเลย เพราะในเมล็ดเชียเนี่ยอัดแน่นไปด้วยแร่ธาตุสำคัญ ทั้งแมกนีเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหดและคลายตัวได้ดี และโอเมก้า สาม ที่เป็นสุดยอดสารต้านการอักเสบเลยครับ มีทิปส์เล็ก ๆ น้อย ๆ ตอนไปซื้อของนะครับ พยายามเลือกข้าวโอ๊ตแบบที่เป็นแผ่น ๆ หรือแบบที่หัก ๆ ที่เรียกว่า rolled oats หรือ steel cut oats นะครับ พวกนี้จะผ่านการแปรรูปน้อยกว่า แล้วก็พยายามเลี่ยงเลยนะครับไอ้พวกที่ปรุงรสสำเร็จรูปมาแล้ว อันนั้นน้ำตาลเพียบเลย ประโยชน์ที่ควรจะได้ก็จะหายไปหมดครับ มาถึงอย่างที่ สาม ครับ เป็นผลไม้ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี ใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน หรือตอนตื่นนอนตอนเช้า กล้วยเนี่ยแหละครับคือคำตอบ กล้วยขนาดกลางๆ แค่ลูกเดียวนะครับ มีโพแทสเซียมสูงถึงประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมเลยทีเดียว ซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ ในการควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อให้เป็นปกติครับ แต่น่าตกใจนะครับที่ข้อมูลจาก ซี ดี ซี เขาบอกว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับโพแทสเซียมไม่พอ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงเลยครับกับอาการขาอ่อนแรง การทรงตัวที่ไม่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสาเหตุหลักของการล้มนั่นเอง แต่ว่ามันก็มีวิธีกินที่ฉลาดกว่านะครับ คือไม่ควรกินกล้วยเดี่ยวๆ ตอนท้องว่าง เพราะอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงได้ ทางที่ดีที่สุดคือกินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีครับ เช่น ใส่ในโยเกิร์ตหรือโรยถั่วอัลมอนด์สักหน่อย และอีกเคล็ดลับคือเลือกกล้วยที่ยังมีสีเขียวติดอยู่นิดๆ จะมีน้ำตาลน้อยกว่าครับ มาถึงอย่างที่ สี่ กันแล้วครับ ตัวนี้เป็นเหมือนราชาแห่งโปรตีนในมื้อเช้าเลยก็ว่าได้ มีบทบาทสำคัญมากในการป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อของเราสลายไป นั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตครับ ความเจ๋งของกรีกโยเกิร์ตมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันมีโปรตีน สอง แบบที่ทำงานเป็นทีมเวิร์ก ตัวแรกชื่อเคซีน เป็นแบบปล่อยช้า จะค่อยๆ ปล่อยกรดอะมิโนออกมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อ ป้องกันไม่ให้มันสลายไป ส่วนอีกตัวคือลิวซีน พระเอกคนเดิมของเรา ตัวนี้จะออกฤทธิ์เร็วครับ รีบเข้าไปซ่อมแซมแล้วก็กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อทันที และแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายครับ เมนูนี้อาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับมื้อเช้าสำหรับบางคน แต่เชื่อเถอะครับว่ามัน work มาก นั่นคือมันเทศคู่กับเกลือแร่ธรรมชาติอย่างเกลือฮิมาลายันครับ เป็นการจับคู่ที่ให้พลังงานได้ยาวนาน และช่วยเรื่องการทรงตัวได้ดีเยี่ยมเลย แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ มีงานวิจัยในบ้านเราเองเลย จากกรมอนามัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาทำการทดลอง สาม เดือนครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี่สุดยอดมากครับ คะแนนการทรงตัวของผู้เข้าร่วมดีขึ้นถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญที่สุดคือ อัตราการล้มลดลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เอาละครับ เรามาทบทวนภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ ไข่สองฟองช่วยเปิดสวิตช์สร้างกล้ามเนื้อ ข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจีย ช่วยให้น้ำตาลคงที่ และลดการอักเสบ กล้วยช่วยลดตะคริว กรีกโยเกิร์ตช่วยป้องกันกล้ามเนื้อสลาย และสุดท้ายมันเทศกับเกลือแร่ ให้พลังงานต่อเนื่อง และช่วยให้ทรงตัวดีขึ้นครับ เห็นไหมครับว่าเราเอาของดีๆ เหล่านี้มารวมกันเป็นมื้อเช้าง่ายๆ ที่ทำได้จริง ได้หลายแบบเลย จะเป็นไข่ต้มคู่กับมันเทศนึ่ง หรือจะเป็นข้าวโอ๊ตใส่เมล็ดเจียกับกล้วย หรือถ้าวันไหนอยากทานอะไรง่ายๆ ก็เป็นกรีกโยเกิร์ตกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ทุกเมนูล้วนเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสที่เราจะเลือกว่าจะสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ หรือจะปล่อยให้มันอ่อนแอลง ความแตกต่างที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอายุเลยครับ แต่อยู่ที่การลงมือทำในมื้อเช้าวันนี้ต่างหาก ขอให้ทุกท่านมีวันที่แข็งแรงนะครับ
หมอเผยหยอ สามอาหารเช้าบำรุงสมอง วัย หกสิบคอ หลับสนิทจำดี
รู้ไหมครับว่าเราสามารถซ่อมแซมสมองตอนกลางคืนได้ แค่ด้วยการทานอาหารเช้าง่ายๆ สาม อย่างนี้เท่านั้นเอง ไม่ต้องพึ่งยาเลยสักเม็ดเดียว คือคนส่วนใหญ่เชื่อว่าสมองเนี่ยจะซ่อมแซมตัวเองตอนเราหลับอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆที่หลายคนมองข้ามไปครับ คำถามก็คือ แล้วสมองมันซ่อมตัวเองตอนนอนหลับได้จริง ๆ หรือเปล่าคำตอบคือ ใช่ครับ ได้จริง แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายมากๆ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย กระบวนการซ่อมแซมของสมองเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เตรียมวัตถุดิบที่จำเป็นไว้ให้พร้อมตั้งแต่ตอนเช้า คือมันไม่สำคัญเลยว่าเราจะนอนเยอะแค่ไหน แต่ที่สำคัญกว่าคือ สมองของเรามีสารอาหารพร้อมที่จะเริ่มซ่อมตัวเองแล้วหรือยัง เรื่องนี้น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ มีงานวิจัยล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ เขาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนเยอะ ๆ เนี่ย สามารถทำคะแนนทดสอบความจำได้สูงกว่ากลุ่มที่งดอาหารเช้า หรือคนที่กินแค่แป้ง สูงกว่าถึงเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แค่เริ่มต้นวันให้ถูกก็เหมือนปลดล็อกพลังสมองได้มหาศาลเลย เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า กับอาหารอย่างแรกที่ทั้งง่ายแสนง่าย แต่กลับถูกเข้าใจผิดมานานหลายสิบปี หลายคนคงเคยได้ยินมาบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่า ให้ระวังคอเลสเตอรอลในไข่ แต่ความเชื่อนั้นมันเก่าไปแล้วครับ ตอนนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าไข่ต้มนี่แหละ โดยเฉพาะไข่แดงนะ คือหนึ่งในสุดยอดอาหารบำรุงสมองที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เราจะหาได้เลย หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ มันอยู่ที่สารอาหารที่ชื่อว่าโคลีนครับ พูดง่ายๆเลย โคลีนก็คือวัตถุดิบหลักในการสร้างอะเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทตัวสำคัญมากๆสำหรับเรื่องความจำกับสมาธิ พอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะผลิตสารตัวนี้น้อยลง นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เราเริ่มนึกคำไม่ค่อยออก หรือว่าตอบสนองช้าลง แต่ข่าวดีก็คือ ไข่ไก่ฟองใหญ่ๆ แค่ฟองเดียวเนี่ย มีโคลีนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมเลยนะ ซึ่งมันเกือบจะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่เราต้องการในแต่ละวันแล้ว แค่เริ่มต้นวันด้วยไข่ต้มสักสองฟอง ก็เหมือนกับเรากำลังส่งวัตถุดิบชั้นดี ให้สมองเอาไปทำงานได้แบบเต็มที่เลยครับ ยังไม่หมดนะครับ ในไข่ยังมีทั้งวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยปกป้องเซลล์ประสาท แล้วก็มีวิตามินดีที่ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ของเราด้วย ทีนี้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะ ลองทานเป็นไข่ต้ม หรือไข่ลวกสักสองฟอง คู่กับผักใบเขียว พยายามเลี่ยงการทอดหรือใส่เนย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารดีๆ ไปแบบเต็มๆเลยครับ เอาล่ะ มาต่อกันที่อาหารอย่างที่สองกันเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่อิ่มท้องอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆ ในการสร้างสมดุลเคมีในสมอง เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการซ่อมแซมในตอนกลางคืน ข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตชั้นดีเลยนะ ที่ให้พลังงานกับสมองแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ความมหัศจรรย์จริง ๆ ของมันอยู่ที่เบต้ากลูแคนครับ มันคือใยอาหารที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งการอักเสบนี่แหละที่เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้สมองเสื่อมลงอ้อแล้วก็ยังมีแมกนีเซียมที่สำคัญมากๆกับระบบประสาทด้วยครับ จุดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือพอเราทานข้าวโอ๊ตตอนเช้าใช่ไหมครับ ร่างกายจะได้รับสารที่ชื่อว่าทริปโตแฟน ซึ่งเจ้าตัวนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ที่ช่วยให้เรามีสมาธิตอนกลางวัน และพอตกกลางคืน เซโรโทนินตัวเดิมนี่แหละ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ มันเหมือนกับว่าข้าวโอ๊ตชามเดียวตอนเช้าเนี่ยช่วยปูทางให้สมองได้นอนหลับสนิท เพื่อฟื้นฟูตัวเองในตอนกลางคืนเลยครับ มาถึงอาหารอย่างสุดท้ายกันแล้วครับ เป็นผลไม้ที่ดูธรรมดาธรรมดา ราคาถูก หาซื้อง่ายมาก แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าผลไม้ชนิดนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการฟื้นฟูความจำตอนที่เรานอนหลับเลยนะ เหมือนกับข้าวโอ๊ตเลยครับ กล้วยก็อุดมไปด้วยทริปโตแฟน ซึ่งก็เป็นเหมือนวัตถุดิบตั้งต้นที่จะถูกเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน เพื่อช่วยให้เรามีสมาธิในตอนกลางวัน แล้วพอตกกลางคืนก็จะกลายเป็นเมลาโทนินที่ช่วยให้สมองเข้าสู่การนอนหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การซ่อมแซมมันเกิดขึ้นจริง ๆ พอเรานอนหลับไม่สนิทนะ ระบบไกลฟาติก หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือทีมทำความสะอาดของสมองเราเนี่ย ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้มีของเสียตกค้าง และมันก็จะส่งผลกระทบต่อความจำของเรา เพราะฉะนั้นการทานกล้วยตอนเช้า มันก็เลยเหมือนกับการไปสตาร์ทเครื่องยนต์ ที่จะส่งผลดีต่อไปอีกหลายชั่วโมงข้างหน้าเลยครับ งานวิจัยล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ เขาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารที่มีทริปโตแฟนเยอะๆ ก่อนเที่ยงวันเนี่ย รายงานว่าคุณภาพการนอนหลับดีขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วคะแนนความจำก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจากผ่านไปแค่ สี่ สัปดาห์เท่านั้นเอง ในกล้วยยังมีวิตามิน บี หก ที่ช่วยเปลี่ยนทริปโตเฟนเป็นเซโรโทนินได้เร็วขึ้นด้วยนะ แถมยังมีแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมอีก เคล็ดลับการทานก็คือให้เลือกกล้วยที่เริ่มมีจุดสีน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ทานคู่กับโปรตีนอย่างเนยถั่วหรือโยเกิร์ตเพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรารู้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในอาหารง่ายๆ สาม อย่างนี้กันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนความรู้นี้ให้กลายเป็นแผนที่ทำตามได้ง่าย ๆ ซึ่งสามารถเริ่มได้ทันทีในเช้าวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่า หัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ คือจังหวะเวลาครับ พยายามทานอาหารเช้าภายใน สอง ชั่วโมงหลังจากตื่นนอน เพราะมันเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังตื่นตัวทำให้สมองพร้อมรับสารอาหารได้ดีที่สุด และมันยังเป็นการส่งสัญญาณบอกสมอง ให้เตรียมพร้อมสำหรับการซ่อมแซมที่ลึกขึ้นในคืนถัดไปด้วย เราไม่จำเป็นต้องทานทั้งหมดนี้ในวันเดียวกันนะครับ หัวใจสำคัญคือการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นี่คือตัวอย่างแผนง่าย ๆ เลย ที่จะช่วยให้เราได้รับสารอาหารหลากหลาย แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วย อย่างเช่นวันจันทร์ก็ทานไข่ต้ม อังคารเป็นข้าวโอ๊ต พุธเป็นกล้วยกับเนยถั่ว แล้วก็วนไปเรื่อยๆส่วนวันอาทิตย์ก็ปล่อยฟรีเลยครับ เลือกเมนูที่ชอบที่สุดได้เลย สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลือกอาหารเช้านะครับ แต่มันคือสัญญาณที่เราส่งไปบอกสมองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะได้รับการฟื้นฟู นิสัยเล็กๆ แค่นี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างในข้ามคืน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถเปลี่ยนวิธีคิด วิธีนอนหลับ แล้วก็ความรู้สึกตอนตื่นนอนได้อย่างแน่นอนครับ เพราะทุกๆเช้า สมองของเรากำลังถามคำถามอย่างเงียบๆว่า วันนี้จะเป็นวันแห่งการฟื้นฟู หรือวันแห่งความเสื่อมถอย และคำตอบนั้นก็อยู่บนจานอาหารเช้าของเรานี้เองครับ